สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องบีมี่ Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะ วันนี้นะคะจะไม่ได้นำตัว Active นะคะ แต่ว่าจะนำเสนอของตัว Elegant กันค่ะ คันนี้แต่งจัดเต็มหล่อแน่นอนค่ะ เดี๋ยวบีมพามาชมกันค่ะ ว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างไปชมกันค่ะ ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้าตรงนี้นะคะ คันนี้ก็จะติดตัวชุดสเกิร์ตจากแบรนด์วาซูมาเอกค่ะ อย่างที่บีมแจ้งไปนะคะสำหรับตัวชิ้นสเกิร์ตเขาเนี่ยจะเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นงานนะคะ จะไม่ใช่สีดำเงานะ แล้วก็คันนี้อย่างเช่นเคยค่ะสำหรับตัวสเกิร์ตเขาด้านหน้าจะตัดคลิปแดงตรงด้านล่างของไฟตัดหมอกนะคะ อ่าสวยๆแบบนี้เลยเว้ารูเซ็นเซอร์ให้อย่างชัดเจนนะคะสำหรับคลิปด้านบนตรงช่วงนี้เขาจะทำเป็น layer สอง step เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นลูกเล่นดีไซน์ที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับตัวแบรนด์เขาค่ะ ก็จะดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ดูลงตัวจริงๆสำหรับตัวสีขาวมุกเนี้ยค่ะพี่ชิ้นงานตรงขีบตรงกลางเนี้ยจะไม่ใช่ตัวสีขาวนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดรับเข้าไป สำหรับสีอื่นเนี่ยเขาก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินเหมือนกันนะคะ อย่างรถสีดำหรือว่าสีอื่นๆก็ตามนะ แต่ว่าพอใส่ชุดแต่งสีขาวแล้วใช่ไหมคะ มันก็ดูกลมกลืนไปแบบใกล้เคียงกับสีขาวเลยนะ จากภาพที่บีมเห็นตรงนี้นะคะ โอเค ถัดมาสำหรับตัวกระจังหน้าคันนี้จะไม่ได้ติดตัวกระจังหน้าของวาซูมานะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าไม่ชอบอยากได้เป็นโครเมียมที่เป็นเดิมๆของตัวรถเขาเลยสำหรับตัวรุ่น Elegant เนาะ โอเค เราไปด้านข้างของตัวรถกันนิดนึงนะคะ สำหรับคันนี้ติดตั้งตัวคิ้วล้อกันอีกแล้วค่ะ คิ้วล้ออันนี้จะไม่ได้เป็นของแบรนด์วาซูมานะคะ เนื่องจากว่า ตัวเซ็ตเต็มของเขาอะค่ะ ไม่ได้มีตัวคิ้วล้อมานะคะ อันนี้ลูกค้าก็ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นสีดำด้านนะคะ ขนาดของตัวคิ้วล้อเนี่ยอยู่ที่ สาม นิ้วค่ะพี่ งานตรงนี้ก็จะเป็นงานนอกเลยนะคะ การดีไซน์ของเขาเขาจะมีการตัดรูปของตัวชิ้นงานอะให้เข้ากับตัวของสเกิร์ตด้วยเบื้องต้นสำหรับตรงนี้นะ บีมก็ให้เขาดูแลให้ทั้งหมดเลย เพราะว่าจริงๆแล้วอะเวลาเราใส่ตัวสเกิร์ตแล้วใส่คิ้วล้อที่ไม่ใช่ของแบรนด์เขาเนาะ มันอาจจะเกยกันนิดนึงสำหรับตรงรอยต่อ แต่อันนี้คือเขาดูแลให้แล้วก็ดีไซน์ให้ออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวคิ้วล้ออันนี้นะคะ ราคาเดิมเลยค่ะพี่อยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทนะคะอ่าสำหรับล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กของคันนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็กเนาะ จะเป็นล้อแม็กเดิมที่มาจากโรงงานเลยสำหรับตัว Elegant เนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กไซส์ สิบแปด นะคะ สิบแปด นิ้ว เป็นแม็กหกรู สำหรับตัวล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็นสีออกควันบุหรี่นิดนึงนะพี่สีเทาเกนะคะ ลายเป็นลายใบพัดเลย มาพร้อมยาง Bridgestone นะคะ เช่นเคยค่ะ หน้ายางก็เหมือนเดิมเลยค่ะ อยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ค่ะเราก็ถัดมาตรงครอบบันไดจ้ะครอบบันไดของตัววาซูม่าเนี่ยชิ้นงานเขาจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะ อย่างที่บีมเคยพูดหลายๆคลิปเลย แล้วก็การดีไซน์เขาเขาจะทำเรียบๆไปเลยค่ะ จะไม่ได้มีตัดดีไซน์เป็นสีแดงหรือว่าชิ้นงานที่เป็นสีดำนะสำหรับพี่ๆที่ไม่ชอบการดีไซน์แบบนี้บีมแนะนำก็อาจจะต้องดูแบรนด์อื่นเป็นทางเลือกนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อด้านข้างกันนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้คุมโทนเป็นสีดำด้านทั้งคันนะคะ scuff plate ของด้านล่างเนี่ยก็เป็นสีดำด้านค่ะสำหรับมือจับเบ้ามือเนี่ยก็เป็นสีดำด้านเลย ดูหล่อแบบลงตัวจริงๆ เพราะว่าคันนี้แต่งคุมโทนอีกแล้วนะสำหรับการดีไซน์นะคะ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นคุมโทนแบบนี้เลยค่ะ แต่งออกมาแล้วก็หล่อลงตัวสุดๆเลยค่ะพี่อ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ว่าด้านหลังคันนี้แต่งอะไรบ้างไปชมกันค่ะโอเคค่ะสำหรับด้านหลังนะคะคันนี้ก็แต่งจัดเต็มสำหรับด้านหลังนิดนึงเนาะด้านบนจะเป็นตัวของสปอยเลอร์ของวาซูม่าค่ะอย่างที่บิมเคยบอกว่าสปอยเลอร์วาซูม่าเนี่ยเขาจะตัดเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะแต่ถ้าเป็นสีอื่นเนี่ยเขาก็จะตามสีของตัวรถเลยแต่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยก็อาจจะทำเป็นสีดำเงาบ้างแล้วก็มีลักษณะดีไซน์แบบตัดเข้าตัดออกนิดนึงเนาะแต่พอเป็นของตัววาซูม่าเนี่ยเขาจะทำชิ้นงานเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะคะด้านล่างนะคะสำหรับตัวคาดเอวคาดเอวคันนี้จะไม่ใช่ของวาซูม่าและจะเป็นของมาซาโตะนั่นเองค่ะเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยชอบดีไซน์ของมาซาโตะนะคะก็เลยเลือกชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นของมาซาโตะเข้าไปราคาของตัวคาดเอวท้ายแยกชิ้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะด้านล่างสำหรับตัวชิ้นงานสเกิร์ตค่ะชิ้นงานสเกิร์ตของวาซูม่าเนี่ยเหมือนที่บีมแจ้งไปเลยเหมือนด้านหน้าเลยชิ้นงานเขาจะเป็นดำด้านทั้งชิ้นนะคะลักษณะดีไซน์ก็คือออกแบบมาเป็นท่อเหลี่ยมแบบนี้เลยตัวไฟทับทิมก็จะทำชิ้นงานเป็นสีดำด้านตัดอยู่นะคะก็จะตัดรับกันสวยงามจริงๆแล้วก็สำหรับตัวสเกิร์ตเขาของวาซูม่าเนี่ยไม่ได้ยื่นออกมาเยอะนะพี่นะคือแค่เล็กน้อยเท่านั้นสำหรับตัว body ตัวรถ สำหรับพี่ๆที่ชอบเนี่ยที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้ยื่นเยอะนะวาซูม่าเนี่ยตอบโจทย์จริงๆค่ะแล้วการดีไซน์ของเขาก็ออกแบบมาสวยจริงๆดูสปอร์ตจริงๆค่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าข้างในคันนี้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมบ้างไปชมกันค่ะ ค่ะคันนี้นะคะด้านในเนี่ยไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะนะคะก็จะมีแค่พรม หก ดี อย่างเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพรมคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีอะไร อ่าสำหรับพรมนะคะลูกค้าเลือกเป็นสีเดียวกับตัวเบาะนะคะค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลยค่ะพี่อาจจะเข้มกว่าเล็กน้อยแต่ตัวด้ายที่เย็บอะค่ะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเบาะเลยตัดเข้ารูปกันสวยๆแบบนี้ สำหรับลูกค้าที่ชอบคุมโทนเนี่ยสีในตัวของภายในตัวรถเนี่ยใกล้เคียงกันพรมสีนี้นะคะ ขายดีเป็นอันดับต้นๆสำหรับตัวสีพรมเลยก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ชอบพรมเป็นสีออกโทนดำๆมืดๆนิดนึงก็อาจจะต้องเป็นสีอื่นเนาะ ค่ะแล้วก็คันนี้นะคะมีพิเศษลูกค้าคันนี้เคลือบเซรามิกด้วยทั้งเซ็ตแล้วก็รับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีนะคะ ของตัวเคลือบเซรามิกอันนี้บีมดูแลให้กับลูกค้าเลยนะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากโชว์รูมมากนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆระแวกใกล้เคียง ในส่วนของเคลือบเซรามิกเนี่ยเขาก็จะมีโปรแกรมดูแลให้ลูกค้าทุก สาม เดือนด้วยนะคะ กรณีที่ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุ หรือว่ามีการเคลมตัวชิ้นงานเนี่ยเขาก็ดูแลให้เนาะให้ลูกค้านำใบเคลมเนี่ยไปให้ที่ร้านเขาเลยเขาก็จะขัดเคลือบสีให้ใหม่อีกทีนึงนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยคันนี้ก็เงาเงาแจ่มแจ่มแบบว้าวเลยค่ะพี่สำหรับตัวคันนี้ก็เป็น เอฟ ซี อยู่แถวนนทบุรีนะคะ ก็ฝากไว้นิดนึงสำหรับคันนี้ถ้าท่านไหนผ่านแล้วก็อาจจะทักทายกันได้นะคะ โอเคสำหรับคันนี้บีมพามารีวิวตัว Elegant คร่าวๆให้ดูนะคะสำหรับชุดแต่ง Wazuma X ค่ะ ก็คันนี้เตรียมพร้อมส่งมอบในวันนี้กันแล้วนะคะ ถ่ายคลิปแบบเร่งด่วนจริงๆค่ะ เนื่องจากว่าตัวเคลือบแก้วเนี่ยเพิ่งจะเคลือบเสร็จเมื่อกี้แล้วก็ขออนุญาตลูกค้าถ่ายคลิปเลยเนาะอ่าโอเคงั้นก็ฝากไว้ด้วยสำหรับช่องทางการติดต่อของบีมนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หก ห้า หก สอง เก้า สาม ค่ะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เก้า เก้า สี่ เจ็ด เก้า นะคะ เบอร์แรกที่บีมให้ไปขึ้นไลน์เลยนะ ส่วนเบอร์น้องแนนนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า สี่ เจ็ด หก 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 นะคะ น้องแนนก็จะมาดูแลในส่วนของแอดมินเพจบีมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในทีมงาน อีซูซุด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับติดต่อบีมไม่ได้ก็สามารถโทรหาน้องแนนได้เลยนะคะ เป็นทีมงานเดียวกันเลยค่ะ โอเค สุดท้ายนะคะบีมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องบีมช่องนี้ แล้วก็เพจ Facebook ของบีมนะคะ ชื่อว่าบีมอีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์ค่ะ ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันได้นะคะ มีรูปรถสวยๆให้ลูกค้าดูอยู่เรื่อยๆเลยค่ะยังไงวันนี้บีมขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ